ผู้สร้างเพชร เออ เพชรในตมงมขึ้นมาข้ายังอยู่ ศิษย์มีครูได้ฟัง คำสั่ง สอน ฝึกเรียนรู้บากบั่นตามขั้นตอน จะทุกข์ร้อนกล้ำกลืนก็ฝืน ตน เพชรคือเพชร ตามกำเนิดประเสริฐค่า เปรียบวิชาที่ส่องแสง ทุกแห่ง หน แม้นตกยากสิ้นทรัพย์ชีพอับจน จะฟื้นตน ด้วยวิชาของอาจารย์ จบออกไป อย่างไร ก็ยังคิด พร้อมพินิจคำครูผู้เล่า ขาน ยังเชิดชูสถาบัน นั้นยืนนาน เอ่ยหวังสร้างเพชรผู้เชี่ยวชาญผู้โรงเรียน เพชรตัดเพชรเจียระไน ได้จรัส พี่คือเพชรครูผู้ขัดจักอ่าน เขียน หวังให้น้องเพชรในตม ได้เล่าเรียน เอ่ยเพชรในพล ได้ฝึกเขียนเรียนต่อ ไป จะสัญญา ว่าจะเป็นผู้สร้างสม เก็บความรู้ที่อบรม และจัด ให้ ขอขอบคุณ พี่ที่ให้เราก้าวต่อไป โรงเรียนพล เชิดชูไว้ นานเท่า นาน